สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันที่เรื่องราวของการเปิดมหกรรม นวัตกรรม และเครือข่ายสตาร์ทอัพ SITE 2025 สนับสนุนไทยสู่ศูนย์กลางนวัตกรรมภูมิภาค เปิดทางสตาร์ทอัพไทยให้เติบโตในระดับโลกค่ะโดยทางด้านนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กล่าวในการเปิดงาน Startup Innovation Thailand Expo 2025 หรือ SITE 2025 ที่จัดโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน หรือ NIA ภายใต้กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ภายใต้แนวคิด Global Innovation Partnership AI and Sustainability The Next Era of Innovation ยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางความร่วมมือด้านนวัตกรรมในระดับภูมิภาค ส่งเสริมการเชื่อมต่อสตาร์ทอัพไทย กับเครือข่ายนานาชาติเชิงยุทธศาสตร์ โดยมีตัวแทนจาก 11 ประเทศพันธมิตรทั่วโลก อาทิ ญี่ปุ่น เกาหลี ฮ่องกง สิงคโปร์ ฟินแลนด์ สวีเดน เช็ก ฮังการี สวิตเซอร์แลนด์ กาตาร์ และชิลีเข้าร่วมงานโดยรัฐบาลนะคะมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การเป็นชาติแห่งนวัตกรรมอย่างเป็นรูปธรรม โดยให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีเป้าหมาย เช่นปัญญาประดิษฐ์ เทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืน และฟินเทค พร้อมส่งเสริมโครงสร้างพื้นฐาน กฎหมาย บุคลากร และการสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชน สถาบันการศึกษา และพันธมิตรจากต่างประเทศ เพื่อสร้างระบบนิเวศที่เอื้อต่อการเติบโตของสตาร์ทอัพไทยในระยะยาวทางด้านดร.กฤษภกาบุญเฟื่อง ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ กล่าวว่า NIA ในฐานะ Focal Conductor มุ่งขับเคลื่อนและยกระดับนวัตกรรมของประเทศไทย ภายใต้แนวคิด 4G ได้แก่ Groom Grant Grow และ Global เพื่อบ่มเพาะสนับสนุนและผลักดันนวัตกรรมไทยสู่สากล โดยเฉพาะการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศที่ช่วยให้สตาร์ทอัพไทยมีเวทีในการเติบโตและแข่งขันในระดับโลกอย่างยั่งยืนโดยภายในงานค่ะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมที่สำคัญนะคะ ได้แก่การสัมมนากว่า 50 หัวข้อ จากวิทยากรชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ บน 3 เวทีหลัก ได้แก่ Main Stage Global Stage และ Pitch Stage รวมถึงนิทรรศการและผลงานนวัตกรรมจากผู้ประกอบการมากกว่า 300 ราย การแข่งขัน Startup Thailand League รอบชิงชนะเลิศ และกิจกรรม 100 Startup Pitching ที่เปิดโอกาสให้ Startup แสดงศักยภาพในเทคโนโลยีที่มาแรง อาทิ AI Deep Tech และนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน นอกจากนี้ NIA ยังเปิดตัวข้อมูลอัปเดตของ Startup Universe 2025 ซึ่งเป็นฐานข้อมูลเชิงลึกและระบบนิเวศสตาร์ทอัพไทย เพื่อใช้วิเคราะห์แนวโน้ม กำหนดนโยบาย และสนับสนุนการเชื่อมต่อเครือข่ายระหว่างประเทศอย่างเป็นระบบ และอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญ คือการเปิดตัว Acceleration Program เพื่อสนับสนุนการเติบโตและการขยายตลาดต่างประเทศอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งจะมีการแนะนำรายละเอียดในเวที Pitch Stage ปิดท้ายด้วยโซน Prime Minister Award รางวัลเกียรติยศระดับประเทศ รางวัลสตาร์ทอัพระดับประเทศ และความร่วมมือด้านนวัตกรรมระดับสากล ที่เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนในระบบนวัตกรรม ตั้งแต่ผู้พัฒนาเทคโนโลยี นักลงทุน นักวิจัย ภาครัฐ ไปจนถึงเยาวชนและนิสิตนักศึกษา ได้มีส่วนร่วมในเวทีขับเคลื่อนอนาคตร่วมกัน ทั้งนี้ภายหลังพิธีเปิดเวทีไซต์ 2025 เปิดฟอรัมแรกด้วยการเสวนาระดับนานาชาติ ในหัวข้อ Innovation Ecosystem and National Competitiveness in the Face of Global Uncertainty โดยผู้แทนระดับสูงจาก 5 ประเทศพันธมิตร ได้แก่ชิลี ฟินแลนด์ เช็ก สวีเดน และฮังการี ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองด้านนวัตกรรม ในบริบทเศรษฐกิจโลกที่ท้าทาย สะท้อนพลังของแนวคิด Global Innovation Partnership อย่างเป็นรูปธรรม จากนั้นเป็นเวทีบรรยายจากผู้นำองค์กรระดับโลก เช่น Microsoft Huawei CP Group NIDA BJC และไปรษณีย์ไทย ที่มาร่วมเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ AI การ transform ธุรกิจสู่ความยั่งยืน และโอกาสการขยายตลาดสตาร์ทอัพไทยในเวทีโลก โดยมีหน่วยงานสนับสนุนการส่งออก และการลงทุนจากสวิตเซอร์แลนด์ เช็ก ญี่ปุ่น และฮ่องกง ร่วมแสดงแนวคิดเชิงกลยุทธ์ ในการผลักดันสตาร์ทอัพสู่การเติบโตในระดับนานาชาติค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเน้นการเจาะลึกประเด็นเทคโนโลยี AI ค่ะ ผ่าน AI Forum ประกอบไปด้วย 4 ซีซั่นด้วยกันนะคะ ได้แก่การพัฒนาระบบนิเวศ AI ของไทยในระดับนโยบาย การประยุกต์ใช้ AI ในตลาดและการสร้างแบรนด์กลยุทธ์ การรับมือการมาถึงของ AGI และ Quantum AI และการใช้ Agentic AI และ LLM เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในภาคธุรกิจ โดยมีผู้เชี่ยวชาญจาก Google Cloud SCB 10X Botnoise AIS KBTG และสถาบันการศึกษาระดับแนวหน้าเข้าร่วมให้ความรู้ และปิดท้ายด้วย Sustainability Forum ที่รวบรวมเอาผู้นำจากองค์กรขนาดใหญ่ เช่น ปตท. GULF กสิกรไทย SCBX รวมถึงนักคิด นักสื่อสาร และนักสิ่งแวดล้อมที่ร่วมถ่ายทอดมุมมองเกี่ยวกับบทบาทของนวัตกรรม ในการขับเคลื่อนประเทศสู่อนาคตที่ยั่งยืน นอกจากกิจกรรมบนเวทีแล้วนะคะ ภายในงานก็ยังมีโซนนิทรรศการนวัตกรรม ซึ่งแบ่งออกเป็นหลากหลายหมวดหมู่ เช่นโซนสตาร์ทอัพไทยและต่างประเทศที่นำเสนอเทคโนโลยีต้นแบบ โซนนวัตกรรมภาคเอกชน โซนหน่วยงานภาครัฐ ที่มีบทบาทสนับสนุนผู้ประกอบการนวัตกรรม ทั้งในด้านกองทุน ทุนสนับสนุน และการพัฒนาโครงการ เช่น NIA DIPA TEDFUD BOI DITP TCEB เป็นต้น รวมถึงโซนการศึกษาการบ่มเพาะผู้ประกอบการรุ่นใหม่จากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ และโซนหน่วยงานต่างประเทศที่มาร่วมแสดงนโยบาย แพลตฟอร์มสนับสนุน และโอกาสการลงทุนในประเทศ เช่น NIDO Invest Hong Kong Enterprise Singapore Business Finland Switzerland Global Enterprise Qatar Financial Center และอีกหลายองค์กรจากยุโรป เอเชีย ตะวันออกกลาง ที่พร้อมจะเปิดประตูให้สตาร์ทอัพไทยก้าวสู่เวทีระดับโลกค่ะ นั่นก็คือในส่วนของมหกรรมนะคะนวัตกรรมและเครือข่าย Startup Site 2025 นะคะที่จัดขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ เรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของการนำทีมเกษตรนะคะในการเสริมทัพนโยบายรุกเปิดเกมมาตรการใหม่ค่ะโดยทางด้านนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบนโยบายขับเคลื่อนงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมีนายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวต้อนรับนายฉันทานนท์วรรณเขจร เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝ่ายประจำนำเสนอภาพรวมของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมีผู้บริหารระดับสูงทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสื่อมวลชนเข้าร่วมณห้องประชุมทานทิพย์ 01 ชั้น 4 อาคาร 99 ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทานสามเสนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เน้นย้ำถึงหลักการทำงานสำคัญนั่นคือพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมุ่งเน้นการสืบสานรักษาและต่อยอดควบคู่ไปกับการสานต่อนโยบายเดิม9นโยบายเพื่อเพิ่มเติมมาตรการลดต้นทุนเพิ่มรายได้และเสริมแกร่งเกษตรกรไทยให้สามารถแข่งขันได้ภายใต้วิสัยทัศน์ Ignite Thailand ให้ไทยเป็นศูนย์กลางการเกษตรของโลก9นโยบายหลักเดิมที่จะเดินหน้าสานต่อคือ 1. เน้นการสร้างวิธีการทำงานสู่การปฏิบัติ 2. เร่งรัดการจัดการที่ดินทำกินให้กับเกษตรกร 3. บริหารจัดการน้ำทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งและการเติมน้ำในเขื่อน 4. ยกระดับสินค้าเกษตรและบริการข้อมูลสูง 5. ยกระดับศักยภาพของเกษตรกรสถาบันเกษตรกรให้เข้มแข็ง 6. จัดการทรัพยากรทางเกษตร 7. รับมือกับภัยธรรมชาติ 8. สานต่อการทำสงครามสินค้าเกษตรเถื่อนอย่างต่อเนื่อง และ 9. อำนวยความสะดวกด้านการเกษตรค่ะในจำนวนนโยบายทั้ง 9 ข้อนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เน้นย้ำให้ความสำคัญสูงสุดกับ 3 นโยบายที่จะเดินหน้าอย่างเข้มข้น ได้แก่นโยบายที่ 4 การยกระดับสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง ซึ่งถือเป็นทางรอดของเกษตรกรไทยในยุคของการแข่งขันสูง มุ่งเน้นการผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน และตรงต่อความต้องการของตลาด พร้อมส่งเสริมการสร้างแบรนด์สินค้าและเรื่องราวของจังหวัด หรืออำเภอให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง รวมถึงการสนับสนุนอาชีพในช่วงหลังฤดู การผลิตเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืน นโยบายที่ 5 นะคะ เป็นการยกระดับศักยภาพของเกษตรกร และสถาบันเกษตรให้เข้มแข็ง โดยส่งเสริมให้เกษตรกร และสถาบันเกษตรกร สามารถให้บริการทางการเกษตรแบบครบวงจร สนับสนุนการเข้าถึงสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ หรือซอฟท์โลน เพื่อจัดหาเครื่องจักรการเกษตร เป็นทางเลือกในการเพิ่มรายได้ พร้อมทั้งส่งเสริมการดำเนินธุรกิจสหกรณ์การเกษตร ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน และพัฒนาต่อยอดธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเน้นระบบการประเมินผลที่โปร่งใส และสร้างความเชื่อมั่นต่อสมาชิก และนโยบายที่ 7 ค่ะ เป็นการรับมือกับภัยธรรมชาติ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยจะมีการวางแผนและดำเนินมาตรการเชิงรุก ภายใต้กรอบเวลาที่ชัดเจน ครอบคลุมทั้งการป้องกัน การแก้ไข และการฟื้นฟูผลกระทบจากภัยแล้ง และภัยพิบัติต่างๆ ตลอดจนการสร้างอาชีพใหม่ให้เกษตรกรสามารถยืนหยัดได้ แม้เผชิญกับปัญหาภัยธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงทั้งนี้การเดินหน้ายกระดับสินค้าเกษตร และเสริมศักยภาพเกษตรกร เป็นกลไกหลักในการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ขณะที่การรับมือกับภัยธรรมชาติ เป็นภารกิจที่จะต้องดำเนินควบคู่กันอย่างจริงจัง ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือและเยียวยาเท่านั้น แต่ยังต้องสร้างโอกาสใหม่ เช่น การส่งเสริมอาชีพเสริม เพื่อให้เกษตรกรไทยสามารถปรับตัว และอยู่รอดได้อย่างมั่นคงในทุกสถานการณ์นอกเหนือจากการสานต่อ 9 นโยบายหลักนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้เน้นย้ำถึงมาตรการเพิ่มเติม เพื่อลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และเสริมแกร่งเกษตรกร ในการลดต้นทุน เพิ่มรายได้ การจัดหาพันธุ์ดี สนับสนุนพันธุ์พืช ประมง และปศุสัตว์คุณภาพได้มาตรฐานที่ตลาดต้องการ ไม่เน้นความหลากหลาย แต่เน้นคุณภาพที่เกษตรกรสามารถผลิต และขายได้ในราคาที่ดี ส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะกำกับดูแลในมิติของการแปรรูปขั้นต้น รวมถึงการบรรจุภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตร โดยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันขับเคลื่อน บริการจัดการด้านการตลาดสินค้าเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะดูแลทั้งระบบ ตั้งแต่ข้อมูลการผลิต การส่งเสริมการผลิต การแปรรูป การตลาด โดยส่งเสริมให้เกษตรกรหาตลาดได้ด้วยตนเอง สนับสนุนการสร้างแบรนด์ชุมชน และสร้างเรื่องราวของสินค้าเกษตรในชุมชน องค์การตลาด เพื่อเกษตรกรจะต้องปรับตัวเป็นตลาดรองรับผลผลิต ช่วยให้เกษตรกรผลิตได้ขายเป็น ลดการพึ่งพาจากพ่อค้าคนกลางค่ะ และต่อมานะคะเป็นนโยบายการเสริมแกร่งเกษตรกรให้สามารถแข่งขันได้โดยทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการสานต่อนโยบายเดิมค่ะของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเพื่อเป็นการขับเคลื่อนให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดก็คือทำให้เกษตรกรลดต้นทุนมีรายได้และมีเงินเข้ากระเป๋าเพิ่มขึ้นดำเนินงานนับจากนี้ก็จะมีการติดตามผลความก้าวหน้าในทุกนโยบายอย่างต่อเนื่องโดยต้องอาศัยความร่วมมือความแข็งขันของทุกภาคส่วนและต้องขอบคุณครอบครัวเกษตรกรสำหรับความร่วมมือในการขับเคลื่อนภารกิจนี้ด้วยนะคะนั่นก็คือในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะที่ได้มีการพูดถึงที่จะต้องมีการเสริมทัพนโยบายค่ะเพื่อที่จะรุกเปิดเกมให้กับมาตรการใหม่ของเกษตรกรค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย